สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงอาการการป้องกันแนวทางการรักษาโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะ ค่ะสำหรับโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะโรคนี้ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แต่ว่าก็สามารถติดต่อกับคนที่มีบาดแผลได้นะคะ ซึ่งติดต่อโดยตรงทางเยื่อบุเมือกนะคะ โดยถ้าโรคนี้ติดต่อสู่คนนะคะ หลักๆอาการก็จะไม่พบความรุนแรงอะไรมากถึงขั้นเสียชีวิตก็ไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องตกใจอะไรไปมากนะคะ แต่ว่าเราก็จะนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ แบบเราก็ประมาทไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าโรคนี้จะเป็นโรคที่เป็นเกิดจากเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันได้ทางอากาศนะคะ สารคัดหลั่งเป็นต้นค่ะ ที่จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับวงการปศุสัตว์นะคะ กับเกษตรกรอย่างเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องรู้เท่าทันนะคะ และต้องป้องกันโรคล่วงหน้าค่ะ เพื่อลดการเสียชีวิตของสัตว์นะคะ แต่สัตว์ก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ซึ่งอาจจะเสียชีวิตได้จากโรคแทรกซ้อนที่มาจากอาการของโรคนี้นะคะ
ที่
สองถึงแปด วัน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาตามอาการของโคที่เป็นนะคะ โรคนี้คือเชื้อไวรัสไม่มียารักษาโดยตรงนะคะ ซึ่งเชื้อจะตายไปเองได้ทำได้ก็แค่ฉีดวัคซีนป้องกันอาการโรคแทรกซ้อนที่เขาเป็นค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาทำความรู้จักกับโรคนี้กันนะคะ โรคปากและเท้าเปื่อยหรือที่เรียกกันว่าโรค เอฟ เอ็ม ดี นะคะ หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่าโรคกลีบนะคะ คือโรคที่สามารถอุบัติซ้ำได้นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัส เอส เอ็ม ดี นะคะ ซึ่งเป็นโรคระบาดที่รวดเร็วทันใจในสัตว์กีบคู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น โคกระบือแพะแกะสุกรเป็นต้นค่ะ สำหรับสาเหตุการเกิดเชื้อไวรัสนี้นะคะ เกิดจากไวรัสทั้งหมด เจ็ด ชนิดค่ะ แต่สำหรับในประเทศไทยนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสแค่ สาม ชนิดค่ะ ก็คือไวรัสชนิด โอ ชนิด เอ และชนิดเอเชียวันค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดนะคะ จะไม่มีภูมิคุ้มกันของกันและกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะสามารถเกิดอุบัติซ้ำได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้อาการของโรคปากกระเท้าเปื่อยนะคะ สำหรับโรคปากกระเท้าเปื่อยนะคะ โคจะแสดงอาการต่างกันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคที่อยู่ในตัวสัตว์ที่มีนะคะ เมื่อโคได้รับเชื้อนะคะ จะมีอาการซึม น้ำลายไหล มีตุ่มผุดพองใสเกิดขึ้นในปาก ลิ้น เหงือก เพดานปาก ข้างแก้ม และตามซอกกีบเท้าค่ะ ต่อมานะคะ จะเกิดอาการตุ่มแตกนะคะ จะกลายเป็นแผล อาการต่อมาก็จะทำให้ขาเจ็บค่ะ เดินกระเพก น้ำลายไหลมากขึ้น โคจะมีอาการไข้สูง ซูบผอม เบื่ออาหาร และน้ำหนักลดค่ะ ค่ะ การป้องกันโรคนะคะ ควรทำยังไงนะคะ ค่ะ สำหรับโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะ สามารถเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่สัตว์มีอายุตั้งแต่ สี่ถึงหก เดือนได้ค่ะ และก็ทำการฉีดซ้ำทุกๆ หก เดือนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทางกรมปศุสัตว์นะคะ ได้ดำรงดำเนินการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยปีละสองครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่เดือนธันวาถึงเดือนมกราคมค่ะ ครั้งที่สองจะอยู่ที่เดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรมปศุสัตว์สามารถผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยจากไวรัส สาม ชนิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะคะ วัคซีนที่ผลิตจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือวัคซีนชนิดเดี่ยวค่ะ วัคซีนนี้ก็คือผลิตจากเชื้อไวรัสชนิดเดียวนะคะ ที่สามารถป้องกันโรคไวรัสเฉพาะโรคนั้นชนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนส่วนวัคซีนที่สองนะคะ ก็คือวัคซีนรวมค่ะ คือวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ จะสามารถป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสทั้งสามชนิดนี้ได้ค่ะ วิธีการทำวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะ สำหรับโรคนี้นะคะ จะใช้วัคซีนเชื้อตายค่ะ ที่ผลิตจากเชื้อไวรัสโรคปากและเท้าเปื่อย ในหนึ่งขวดจะบรรจุ ยี่สิบมิลลิลิตร หรือ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเข็มเบอร์ สิบแปด นะคะ ยาว ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ไซรีนขนาด สามมิลลิลิตร นะคะ และต้องมีสำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ ไว้เช็ดก่อนฉีดทุกครั้งค่ะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ สำหรับขั้นตอนในการฉีดนะคะ หนึ่ง นะคะ สัตว์จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ไม่มีอาการไข้นะคะ สอง สัตว์จะต้องอยู่นิ่งค่ะ และไม่มีอาการเครียดนะคะ สาม ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่ต้องการจะฉีดค่ะ สี่ ดึงหนังขึ้นและฉีดวัคซีนเข้าใต้ผิวหนัง สองมิลลิลิตร ต่อตัวค่ะ การควบคุมและการป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยในประเทศไทยนะคะ ขั้นตอนแรก การเฝ้าระวังทางระบาดวิทยานะคะ สอง เราต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคปากและเท้าเปื่อย ด้วยการทำวัคซีนอย่างน้อยปีละสองครั้งค่ะ สาม ควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ค่ะ สี่ การทำลายสัตว์ป่วยนะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ในพื้นที่ที่ประกาศเป็นพื้นที่ปลอดโรคนะคะ เราจะถ้าหากเราพบสัตว์ป่วยนะคะ เราจะต้องทำลายสัตว์นั้นทันทีค่ะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่สัตว์ป่วยในพื้นที่ที่ยังไม่เป็นที่ปลอดโรคนะคะ เราก็จะสามารถรักษาตามอาการได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอ การป้องกัน และแนวทางการทำวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อยไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ